สัมมาสัมพุทธะสัมมาสัมพุทธะแปลว่าเป็นอรหันต์ที่ตรัสรู้เองโดยชอบ ไม่ได้ฟังใครมา แต่อรหันต์ทั่วๆไปเนี่ยต้องฟังเข้ามา ฟังพระพุทธเจ้ามา เป็นอรหันต์ประเภทมัคคานุคาผู้เดินตามเท่านั้น พระพุทธเจ้าบอกอะไรคือความแตกต่างกันของอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะกับอรหันต์ประเภทปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยปัญญาเก่งมีปัญญามาก คืออย่างไร พระองค์บอกว่าตถาคต ได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ตถาคตเป็นมัคคัญญูรู้มรรคเป็นมัคควิทูรู้แจ้งมรรคเป็นมัคควิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตามมาในภายหลังเท่านั้น นี้แลคือความผิดแผกแตกต่างกันการกระทำที่แตกต่างกันความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน ระหว่างตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ